สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับผม A Trader และนี่คือรายการ PPope NBella World นะครับ รายการที่จะพูดถึงแค่บุคคลสองคนเท่านั้นนะครับ ก็คือ พี่โป๊ปกับน้องเบลล่านะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี นะครับในวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับ ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามแอดมิน แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจแอดมินนะครับ ในทุกทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook นะฮะ รวมทั้งเพื่อนๆที่ขาดไม่ได้เลยคือเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับ เกี่ยวกับพี่โป๊ปกับน้องเบลล่านะครับ ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นช่วงที่อึมครึมนะฮะ เป็นช่วงที่ เอฟ ซี ทุกคนก็เฝ้าจับตามองความเคลื่อนไหวของทั้งคู่นะครับ ทั้งพี่โป๊ปกับน้องเบลล่านะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีใครออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับประเด็นนะที่หลังจากมีกระแสว่าน้องเบลล่าเนี่ยซุ่มมีความรักกับทายาทนักธุรกิจหมื่นล้านนะฮะ ทุกคนก็ต้องรอนะครับ รอ รอความจริงจากเจ้าตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะครับ ที่จะออกมาพูดความจริงให้กับสังคมได้ ได้หายสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วความจริงที่พวกเราสงสัยกันอยู่มันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตรงนั้นก็ต้องให้โอกาสหรือว่าให้เวทีหรือว่าให้ให้สิทธิ์นะครับ ให้สิทธิ์กับเจ้าตัวนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แอดมินฟังจาก เอฟ ซี หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ยังสนับสนุนน้องเหมือนเดิมนะครับ ถึงว่าอาจจะไม่จะไม่ไปเป็นไปตามที่พวกเราคิดนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่พวกเราต้องการนะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของตัวของน้องเบลล่าหรือตัวของพี่โป๊ปที่ได้ตัดสินใจเลือกแล้วนะครับ อันนี้แต่ว่าในช่วงที่เรารอความจริงกันอยู่เนี่ยก็ต้องนะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ขาขึ้นนะฮะต้องบอกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของทั้งคู่นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงาน ต่างๆที่เข้ามานะครับรายได้ต่างๆที่เข้ามาถือว่า ทั้งคู่ประสบความสำเร็จถ้าเป็นกราฟนะฮะถ้าเป็นกราฟตอนนี้ ก็ต้องบอกว่ากราฟกำลังพุ่งสูงขึ้นนะครับอยู่ในทิศทาง ของการพุ่งขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่า นะฮะ สถานการณ์ทุกอย่างกำลังเป็นใจนะครับกำลังเป็นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้ต่างๆนะครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงถ้าเป็นคน โดยทั่วไปก็ถือว่าเป็นช่วงที่ happy นะฮะเป็นช่วงที่ happy แต่หลังจากที่มีกระแสมีข่าวออกมาเนี่ยนะครับว่า มีภาพหลุดนะฮะมีภาพหลุดออกมาที่เป็น ภาพน้องเบลล่ากับทายาทของนักธุรกิจคนดังกล่าวเนี่ยครับก็ทำให้สังคมเกิดความ เขาเรียกว่าเกิดเสียง เสียงแตกนะครับเสียงแตกนะฮะ ระหว่าง เอฟ ซี ที่เชียร์ เอฟ ซี ที่จิ้นนะครับอยากให้พี่โป๊ปกับน้องเบลล่าเนี่ย นักรักกันนะก็เกิดเสียงแตกนะครับ บางครั้งถึงถึงคราวที่ <laughs> อาจจะรุนแรงถึงขั้น ทะเลาะกันทางโซเชียลก็เป็นไปได้นะครับก็เห็น เห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ว่าแอดมินอยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆแล้วก็ รอฟังว่า เอ่อ มันจะเป็นความจริงแบบไหนความจริงจะปรากฏออกมาเองนะครับความจริงมันยังไงมันก็เป็นความจริงนะครับ สิ่งหนึ่งที่เวลาเรา เอ่อรับข่าวสารเข้ามาเนี่ย นะครับบางครั้งเราต้อง ยอมรับความจริงแล้วก็รับความจริงให้ได้แล้วก็ก้าวผ่านไปให้ได้นะครับถึงแม้ว่า เราพยายามจะเชียร์นะครับให้ทั้งคู่เนี่ยรักกันมาตั้งแต่สมัย บุพเพนะฮะบุพเพตั้งแต่ภาคแรกนะฮะ นะจนมาถึงพรหมลิขิตนะฮะพรหมลิขิต ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งความจริงมันปรากฏออกมาว่ามันมันมันใช่หรือมันไม่ใช่นะครับถ้ามันใช่มันก็จะเข้า อ่าเข้าทางของ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี มีความคาดหวังอยากให้เป็นอย่างนั้นก็ดีไปนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ นะฮะให้มองถึงความเป็น มนุษย์คนหนึ่งนะครับให้มองความเป็นมนุษย์คนหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจนะครับเขาตัดสินใจที่จะเดิน อ่าเดินเส้นทางของเขานะครับเราก็ ต้องให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขานะครับ เพราะอย่าลืมว่า ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่แอดมินชื่นชมนะฮะชื่นชมในความสามารถนะครับชื่นชมในความที่เขาเป็น คนที่ entertain นะครับแล้วก็มี ความเป็นคนที่ เป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะใจบุญนะครับเป็นคนที่ชอบทำบุญเป็นคนที่ เอ่อ เรียกได้ว่า ทำให้สังคมมีความสุขนะฮะทำให้สังคมทำให้โลกโซเชียลหรือว่าคนที่ติดตามมีความสุขนะครับแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขา จะตัดสินใจ ตัดสิน เส้นทางชีวิตของตัวเองอันนี้ก็ต้องต้องให้สิทธิ์เขาแล้วก็ต้องยินดีไปกับเขาด้วยนะครับอันนี้ไม่อยากให้ เอฟ ซี อ่าที่ อยู่เบื้องหลังนะฮะ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ไม่อยากให้ทะเลาะกันอยากให้มองถึงมุมมุมในภาพของความเป็นจริงของชีวิตมากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเออ น้องเบลสมมุติว่าน้องเบลเลือก ทายาทคนเนี้ยทายาทนักธุรกิจคนเนี้ย ก็ ถือว่าเป็นการเคารพการตัดสินใจของน้องก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ความจริงมันเปิดออกมาว่ามันไม่ใช่อาจจะเป็นแค่ เพื่อนหรือว่าเป็นทีมงานหรือว่าเป็น น้องๆร่วมสถาบันหรืออะไรประมาณนี้ก็ก็รอฟังนะครับอันนี้อยากให้รอฟังก่อนนะครับเดี๋ยวความจริงก็จะปรากฏเองนะครับ แต่ช่วงเนี้ย ต้องต้องยอมรับว่าเป็นช่วงที่พีคสุดๆนะครับของทั้งคู่นะครับไม่ว่าเบลล่าเองก็มีงานเข้ามามีพรีเซนเตอร์ อ่ารวมทั้งพี่โป๊ปด้วยนะครับมี พรีเซนเตอร์ต่างๆนะเยอะแยะมากมายเลยถ้าเปิดเข้าไปใน Google แล้วก็ค้นหาพรีเซนเตอร์ของเบลล่าเนี่ยประมาณสามสิบกว่าตัวได้นะครับซึ่งแต่ละตัวก็แน่นอนนะครับหลักเจ็ดหลักขึ้นไปแน่นอนนะครับ อ่าก็ทำให้ ถือว่าเป็นช่วงที่ น้ำขึ้นถ้าเป็นสมัยถ้าเป็นคำโบราณเขาบอกน้ำขึ้นต้องรีบตักนะครับอันนี้ ก็ต้องแบบชื่นชมนะครับชื่นชมแล้วก็ ยินดียินดีด้วยนะครับยินดีกับน้องด้วยนะครับยินดีกับพี่โป๊ปด้วยนะครับที่ เป็นช่วงที่เขาเรียกว่ากราฟกำลังขึ้นสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกคนให้กำลังใจทั้งคู่นะครับ ให้ทั้งคู่ประสบผลสำเร็จเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับรวมทั้งชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับก็อยากให้มีความสุขนะครับ คือจริงๆแอดมินไม่อยากให้ไปเครียดกับตรงนี้มากนะครับเพราะว่าในวงการบันเทิงนะครับบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้นะครับเราอยู่ข้างนอกเราคอยชมเราเห็นภาพ นะฮะเราเห็นสื่อต่างๆนำเสนอเรื่องราวของทั้งคู่ออกมาแล้วเราก็ บางครั้งเราก็อาจจะไปปักใจเชื่อมากเกินไปนะครับแล้วก็ตัดสินคนด้วยภาพที่เรายังไม่เห็นว่าความจริงเป็นอย่างไร นะครับอันนี้มีหลายครั้งที่แอดมินเคย เห็นเพื่อนๆนะครับ ปักใจเชื่อในสิ่งที่มันยังไม่ได้เป็นความจริงนะครับ แล้วก็พอความจริงปรากฏออกมามันกลับกลายเป็นอีกมุมหนึ่งมันกลับกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นข้อคิดนะครับ เป็นข้อคิดในการที่เราอยู่ในยุคสมัยของโซเชียลมันกำลัง มันกำลังบูมนะครับ เดี๋ยวนี้โลกของโซเชียลเนี่ยเป็นโลกที่เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่ง ซึ่งถ้าใครตามไม่ทันนะครับ หรือถ้าใครเรียนรู้ที่จะ เข้าใจนะครับ นะก็จะอยู่กับสังคมแบบนี้อย่างมีความสุขได้นะครับ จะได้ไม่เครียดมากนะครับ บางคนเครียด บางคน กังวล <laughs> บางคนนอนไม่หลับก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินก็อยากจะฝากถึง เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของแอดมินแล้วก็ติดตามแอดมินมาอย่างยาวนานนะครับ อยากจะให้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องแม้แต่ไม่ใช่เรื่องของที่เรากำลังพูดคุยกัน อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ เรื่องข่าวอื่นๆนะครับ บางครั้ง เราต้องมองในมุมกลับนะฮะว่า จริงๆแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ต้องต้องรอให้ความจริงมันปรากฏนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้มันเกิดขึ้นในสังคมโซเชียลนะครับ ในสังคมที่ยุคปัจจุบันที่เรียกได้ว่าโซเชียลมาแรงมากๆนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ ทั้งคู่ด้วยนะครับ ทั้งคู่หรือว่าครอบครัวหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ อาอยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ ความจริงเป็นยังไงนะครับ แอดมินเชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ ก็ยังรับได้แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้ต่อนะครับ เพื่อที่จะให้เขาผลิตผลงานหรือว่าสร้างผลงานนะครับ ให้พวกเราได้รับชมนะฮะ ให้พวกเราได้ได้ได้ชมได้ ชื่นชมนะครับ ผ่านทาง สื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทีวี ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรืออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เพราะว่าศิลปินที่มีความสามารถแบบเบลล่าแล้วก็พี่โป๊ปเนี่ยหายากนะครับในยุคนี้นะครับ หายากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น เราเราควรจะร่วมกันให้กำลังใจนะครับ ไม่ว่าข่าวมันจะออกมายังไงจริงๆ แอดมินอยากให้ทุกคนรอฟังจากจากปากของเจ้าตัวเองนะครับ แล้วก็ เราก็ เมื่อความจริงมันออกมายังไงนะครับ แอดมินอยากจะให้ทุกคนยอมรับแล้วก็ เคารพในการตัดสินใจนะครับ เคารพในการตัดสินใจของตัวบุคคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องเองหรือว่าครอบครัวหรือว่า พี่โป๊ปเองหรือใครๆนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ก็ จริงๆในโลกของ ยุคปัจจุบันนะครับก็ยอมรับนะว่า โซเชียลต่างๆเนี่ย เวลาเราทำอะไรหรือว่าเราไป ที่ไหนนะครับถ้าเราเป็นคนดังหรือเราเราเป็นคนที่ถูกจับตามองนะครับในสังคมเนี่ยนะครับ การที่จะไป นะฮะการที่จะใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่เป็นส่วนตัวนะครับต้องยอมรับตรงนี้แล้วบางทีเนี่ย ก็เห็นหลายๆข่าวนะครับไม่ไม่เฉพาะเรื่องของอ่าพี่โป๊ปกับน้องเบลล่านะครับก็เป็นข่าวอื่นซึ่งบางครั้งมันก็เกิด กระแสทางสังคมนะฮะ มุมมองในทางสังคมบางคนมุมมองมันแตกต่างกันนะฮะอันนี้ก็ต้องก็ต้อง อ่ายอมรับด้วยว่าบางครั้งความคิดของเรามันอาจจะไม่ใช่ความคิดที่คนอื่นเขาชอบก็ได้นะครับบางครั้งเราคิดว่าเราคิดถูกแต่ว่าใน คนที่ได้ ได้เห็นเหมือนกันอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดานะครับของยุคนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามานะครับคอมเมนต์นะหลายๆประเด็นเลยนะครับแอดมินก็พยายามนั่งอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามเอ่อ เรียกได้ว่ากดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็บางคอมเมนต์แอดมินก็จะตอบกลับนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทั้งคู่นะครับไม่มีงานละครนะครับเพราะฉะนั้นเรา ใน ในมุมมองของ เอฟ ซี ก็จะพยายามติดตามข่าวจากโซเชียลต่างๆมากกว่านะฮะแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ดูละครย้อนหลังนะฮะก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแอดมินก็รอนะครับแอดมินรอความจริงนะครับรอความจริงจาก ที่ คราวก่อนที่ เจ้าตัวก็ออกมาพูดว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะพูดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเพราะนั้นเราก็รอไปก่อนนะครับรอไปก่อนอยากให้ทุกคน มี เขาเรียกว่ามีความสุขนะมีความสุขอย่าเพิ่งไปเครียดอย่าเพิ่งไปอะไรมากมายนะครับอยากให้มีความสุขกับปัจจุบันนะครับในเมื่อความจริงมันยังไม่ปรากฏนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับเราก็ ยังมีความหวังนะแอดมินก็ยังมีความหวังว่า มันอาจจะไม่เป็นจริงอย่างที่ ข่าวออกมาก็ได้นะครับอันนี้ คำว่าใช้คำว่าอาจจะแล้วกันนะครับอืม ครับก็วันนี้ก็ มาพบปะกับเพื่อนๆนะมาพูดคุยกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับแอดมินไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าคิดถึงเพื่อนๆแล้วก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเพื่อนๆสั้นๆนะครับเดี๋ยวประเด็นข่าวอื่นถ้าเกิดว่ามี ประเด็นหรืออะไรที่เป็นข่าวหรือที่เกี่ยวข้องใหม่ๆนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาพูดให้กับ เพื่อนๆฟังนะครับทุกสัปดาห์แล้วกันนะครับ วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆมีประเด็นไหนที่อยากจะฝากบอกแอดมินก็คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ